ได้โทรไปหาท่านอบจ
ครับ
ได้รวมทุกส่วนนะครับ
ให้
คุยกัน
ครับ ก็ น้องเขาก็เสียสละนะฮะทำงาน ครับ คือครับตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่แล้วก็แจ้งก็ได้รับการประสานจาก อนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานก็มาร่วมที่มาร่วมกับสวดใช่ไหมฮะ ร่วมสวดในวันพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวาน ท่านก็มา เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ทราบข่าวมาว่าแจ้งมาว่าจะ เป็น เจ้าภาพในการสร้างบ้าน ให้กับ คุณพ่อคุณแม่ของพลทหารธีรยุทธกระจ่างทองในครั้งนี้ครับสำหรับเงินช่วยเหลือภาคทั้งกาชาดทั้งศูนย์จิตอาสา คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ครอบครัวเพื่อให้ น้องพลทหาร ธีรยุทธกระจ่างทองนะครับ ดวงวิญญาณ ได้รับทราบก็ไปสู่สุคติว่าข้างหลังเนี่ยทุกภาคส่วนได้ดูแลทุกสุขของครอบครัว
มาขอบัญชีแล้วผมก็จะแจ้งในกลุ่มพรรคพวกกันแล้วก็ทั้งสวทั้งอะไร ของคุณพ่อนะก็อย่างที่บอกให้ฟังจะไปรวบรวมมาอีกส่วนหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ ท่านวันนั้นก็ นะท่านผู้ว่าก็ดูแลไว้หมดแล้วนะเบื้องต้น
ครับ
หนี้สินเงินล้านของหมู่บ้าน 10,000 บาท โฉนดของที่ตรงไหนที่เอา
นู่นที่ใหญ่ฝั่งหมู่ที่หนึ่ง
ทางนั้น ครับตอนนี้อยู่สินเชื่อบุรีรัมย์แต่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรแต่เบอร์
หลังนี้เหรอครับ
อันนี้ของแม่ <laughs> นั่นของเรา
ที่ว่ามีตู้เย็นมีอะไรเงี้ยครับ
ตู้เย็นของแม่ฝั่งนู้นกับพ่อเขาข้างใน
อ๋อนอนกับพ่อข้างใน แล้วหลังนี้อยู่กันกี่คนไหม หลังนี้กี่คนสอง
ต้องกับพ่อลูก
แล้วแม่อยู่หลังนี้
นี่คนเดียวนอนคนเดียว
อ๋อ ตรงนี้เลย ก็มีชุดให้พ่อใส่ด้วย
เองกันอันเก่าๆนะเขาเอามา
ครับ แต่ว่าไฟฟ้ายืนยันว่ามีใช้นะ
ใช่นี่ใส่เองมา
ไฟฟ้าก็คือมีใช้มีหม้อตกครบถูกต้อง
ลูกทั้งหมด6 คนแต่เสียไปคนหนึ่งแล้ว คนที่สองหรือคนที่สาม คนที่สองเลย นั่นแหละปัญหาคือครอบครัวแหละคนเราอะ ปัญหาครอบครัวเราหนึ่งคือคนเรามันทำแต่นาไงแก้วนี่ก็พูดลูกชายผมนี่แหละ ผมรู้ว่าเรียน อยู่ไทยรัฐแต่เรียนไม่จบ ก็ไม่ ผมก็ว่าไม่ใช่ว่า มีทางครอบครัว
นี่ไงเขาลากไฟจากเสานี้ ลากไฟจากเสานี้ แล้วก็เข้าบ้านด้วยเสานี้ ก็คือว่ายืนยันว่ามีไฟว่างั้นเถอะ ใช่ โอเคยืนยันว่ามีไฟครับผม
ไม่ต้องวัดทั้งหมดหรอกแค่ตรงที่เราจะสร้าง ต้องรอทางครอบครัวเขาคุยกันก่อนว่าเขาอยากจะอยู่รวมกันในบ้านหลังเดียวไหมหรือว่าเขาจะอยากแยกสร้างบ้านใหม่จะได้มีที่อยู่ที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งดีๆทำห้องน้ำทำอะไรดีๆก่อนอยู่ระหว่างที่เรายังสร้างบ้านหลังใหม่ไม่เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ แล้วก็ เอา ก็ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยก็ช่วย support อยากทำ เอาไป
ผมเป็นวิดีโอนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตนะโอเค เรียบร้อยนะครับเป็นวิดีโอนะครับ ยังไงบ้าง
ขอบคุณมากมากจ้ะ
ทำได้ตามเจตนารมณ์นะ
จ้ะ
ลูกชายเขาพูดไว้ว่าไง
ลูกชายเขาว่าแม่เดี๋ยวนายจะสร้างบ้านให้สวยๆงามๆไม่ต้องเป็นห่วงอนายหน้าอนายไปทหาร แม่ก็กินข้าวเยอะ
ๆครับแล้วหลังนี้ที่ว่ามีแค่เสากับหลังคานี่มันเป็นอะไร
นี่แหละที่นายเขาสร้างให้
เขาสร้างไว้ให้แค่นี้ ภูมิใจตัวลูกไหม
ภูมิใจมาก ขอขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะ ที่ช่วย มาสร้างบ้านให้
เราได้รับทราบจาก หลายภาคส่วนมากอย่างเมื่อวานท่านอนุทินชาญวีรกุลก็มาร่วมกับพิธีในพิธี สวด พระราชทานเพลิงศพนะฮะท่านก็ได้ แจ้งกับทางจังหวัดว่า มีความประสงค์ที่จะสร้างบ้าน ให้กับทางครอบครัวของน้อง ธีรยุทธ กระจ่างทองเพื่อแล้วก็เป็นการโครงการสานฝันของน้องที่น้องก็ มีเจตนารมณ์ที่จะสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ เราก็อยากจะสานฝันโครงการของน้องให้ดวงวิญญาณของน้องเนี่ยไปสู่สุคติและได้รับทราบว่า ทั้งทุกภาคส่วนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะดูแลครอบครัวของน้องธีรยุทธกระจ่างทอง ให้อย่างเต็มที่ครับ สำหรับการสร้างบ้านเนี่ย แล้วก็ความช่วยเหลือแรงต่างเนี่ยจะมีการประชุมกันวันพรุ่งนี้นะครับมีทั้ง จังหวัดมทบ26ทางท่านนายอำเภอนายก แล้วก็พมจ.ซึ่งมีเงินส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือนะครับ ทุกภาคส่วนและภาคเอกชนต่างๆจะประชุมกัน วันพรุ่งนี้กำหนดแนวทางในการ ช่วยเหลือดูแล ครอบครัวของน้องเขาครับ
และในส่วนของเรื่องเงินบริจาคครับท่านกับหน่วยงานที่จะลงมาสร้างบ้านเนี่ยตอนนี้เรื่องเงินบริจาคนี่คือจะมีแผนในการดูแลยังไงมีหน่วยงานที่จะต้องลงมากำกับดูแลช่วยไหมครับ
เรื่องเงินบริจาคเนี่ยทางตอนนี้ก็ จะมีเงินบริจาคส่วนหนึ่งเป็นของภาครัฐและของรัฐแสดงเป็นภาคเอกชนมาเราก็จะให้ทางพมจ.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับคอยประสานแล้วก็มี ในพื้นที่ก็ให้ท่านนายอำเภอในจังหวัดก็จะมีของจังหวัดครับมีหลายหน่วยงานเข้ามาครับแต่แนวทาง ที่จะได้เป็นชัดเจนว่า ตรงไหนดูแลช่วยครอบครัวน้องเขาตรงไหนมีอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ก็ทราบว่าต้องการดู ภาคเอกชนต้องการดูระบบไฟ ในบริเวณ บ้านของน้องเขาเนี่ยพรุ่งนี้เราก็ จะคุยถึงรายละเอียดครับวันนี้โดยหลักการก็คือ มาทราบว่าทุกภาคส่วนช่วยกันแล้วก็โครงสร้างใหญ่ๆก็จะมีผู้ใหญ่ใจดี ท่านอนุทินชาญวีรกุลจะมาสร้างให้ครับครับ